げ道はないよ。
อืม ชาร์จ ulti อืมฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผมก็นี่ช่อง sunnyday เองจ้ากับเกม Genshin Impact นั่นเองนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะพามาเอ่อเป็น quest ลับนะครับ เป็นเอ่อเกาะลับนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็วิธีมาเกาะลับนะครับ ก็จะเป็นเอ่อเราให้เรานะครับวาร์ปมาตรงจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ตัวเอ่อ คายานะครับเอ่อสร้างเอ่อพื้นที่น้ำแข็งนะครับ แล้วก็เดินมานะครับ จากตรงนี้นั่นเองนะครับ อ่า โอเค ก็วันนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆเนี่ยทำ quest นะครับ ของเกาะลับว่า quest เกาะลับเนี่ยทำยังไงบ้างนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ใครที่เพิ่งมาเกาะลับแรกๆเนี่ยจะมีเจ้าหุ่นยนต์โกเลมตรงนี้นะครับ อ่าเนี่ยไอตัวนี้นะครับอ่าเฝ้าอยู่นะครับเลเวลสามสิบห้าก็แนะนำว่า เตรียมตัวให้ดีๆหน่อยนะครับใครที่จะมาเกาะลับนะอืม
元気出してよ。
ก็ต้องเตรียมตัวหน่อยเพราะมีหุ่นไอตัวนี้เนี่ยรออยู่นะครับหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็บอส ของเกาะนี้ก็ค่อนข้างโหดเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะ เอ่อก่อนอื่นนะครับ ให้เรามาคุยกันที่ตรงเอ่อตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ให้คุยกับเจ้านี่ก่อนนะครับ พอคุยเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้คำว่า quest quest ที่ชื่อว่าไขความลับของเกาะร้างมานะครับ พอได้ไขความลับของเกาะร้างมาแล้วเนี่ยอ่า เราให้เราเดินมาทางขวาของเกาะนะครับผม ก็จะมีหินตรงนี้อยู่นะครับ ให้ตีตรงนี้ออกไปนะครับอ่ะ นี่พอตีออกปุ๊บเราจะได้บันทึกโซมมานะอ่าโอเค พอเราได้บันทึกโซมเสร็จแล้วนะครับปุ๊บอืม เดี๋ยวขอปรับ อ่าโอเค เราก็ตรวจสอบแดนครับ กดคุยเลยฮะ กดคุยหนึ่งทีเนาะ โอเค ยังไม่ได้ น่าจะยังไม่ได้ โอเค อ่าพอเราได้บันทึกมาแล้วใช่ไหมทุกคน อ่า เราให้เราทำการเปลี่ยนเวลาครับผม ให้เปลี่ยนเวลาจากอ่า มาตีสองนะครับ ตีสองถึงตีห้านะครับ อยู่ประมาณนี้ ให้เร่งเวลามาในเวลาตีสองนะครับ โอเคฮะ ตีสองแล้วนะครับ พอเราอ่าตีสองแล้วเนี่ย ให้คุยครับ หนึ่งที โอเค พอคุยเสร็จแล้วเนี่ยให้กด เงาครับ มันจะมีทางเดินให้เดินนะครับ เดินตามเงาไปนะครับ กดสกัดวิญญาณไปฮะ นี่นะครับ เดินตามเงาไปเลยนะ ถ้าเดินตามเงามาครับ มันจะเป็นหินอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะ นี่นะครับ มันจะมีร่องกลมๆอยู่นะครับ เราให้เราทำการเปลี่ยนตัวละคร เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัวละครแป๊บนึงนะ อ่า เอาตัวละครมาใส่ เดี๋ยวผมจะเอาน้องชินหลิงออกมาก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เอาตัวละครหลักเรามานะครับ
やるべきことはまだまだ。
นี่ใช้ตัวละครหลักของเรานะครับ อ่า ยืนนะครับ แล้วก็ใช้ skill ธาตุลมนะ นี่เราก็จะได้จุดตรงนี้มาหนึ่งจุดแล้วนะครับ ต่อไปครับเดินกลับไปที่เดิมครับ อ๋อ ผม ผมลืมบอกทุกคนนะ ก่อน อ่า ใคร ใครที่มาแล้วเนี่ย อ่า ไม่รู้ว่ามีเกาะนี้มันจะมีกล่องทองลับอยู่นะครับ ก็คือมันจะมีกล่องสมบัติลับอยู่นะฮะ กล่องสมบัติลับเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะ นี่ถ้าใครไม่รู้เนี่ย ซอก อ่า ไอ้ ไอ้ซอกตัวนี้เนี่ยจะมีกล่องสมบัติลับอยู่นะครับ ก็ใครที่มาถึงแล้วก็อย่าลืมมาเปิดกล่องกันก่อนนะครับ ก่อนจะมาทำ quest กันนะ อืม ฮึบ โอเคฮะ พอเราตรงนี้เสร็จใช่ไหม คุยไปก่อนหนึ่งที เอาเลิกกับชัยนะครับ เหมือนเดิมครับ ให้กด เอ่อ วิญญาณไปนะครับ แล้วก็เดินตามไอ้ตัวนี้ไปนะครับ มันก็จะมีร่องรอยของ เอ่อ วิญญาณลมอยู่นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ผมไปดูมานะ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่จริงด้วย โอเค ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว stamina มันจะหมด stamina จะหมด เออ จึ๊บ โอเค โอ้ย โอเค มันจะอยู่ตรงนี้หนึ่งจุดใช่ไหม อ่า กดดูนะฮะ อ่า ตรงนี้นะครับ ใช้ไก่ยางครับ สร้างกำแพงน้ำแข็งนะ แล้วก็เอาน้องมา โอเค อยู่นี่นะครับ เดี๋ยวรอ skill cooldown ก่อนนะ โอ้ย แป๊บนึงนะ น้ำแข็งหมด อ้าว ผิดทาง แป๊บนึงนะครับ รอ skill cooldown เนี่ย มันจะอยู่ข้างหน้าเรานะฮะ หนึ่งจุด
おとなしくしやがれ。
สร้างไปฮะ โอเค แล้วก็ใช้ตัวน้อง ปุ๊บ โอเค ทีนี้ก็ได้ตรงนี้มาอีกหนึ่งจุดนะครับ ส่วน แล้วก็ใช้ตัวสกัดวิญญาณนะหา หาต่อว่ามันไปทางไหนต่อนะครับ ที่ผมจำไม่ได้ว่ามันอยู่ไหนนะฮะ เราก็กดหาไปฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ มาดูสายลมครับ ตรงนี้ไม่มีแล้วอะ สายลมมันหายไปไหนแล้ว โอเค ลองดูไปก่อน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นตรงนั้นนะ ตอนนี้เวลากี่โมง อ้าวมันตีห้าแล้วอะทุกคน คือมันต้องเวลาประมาณตีสองนะครับ ถึงจะได้นะฮะ ก็คือห้ามเลยตีสองนะฮะ ก็คือต้องอยู่ตั้งแต่กลางคืนถึงตีสองถึงตีห้านะครับ เท่านั้นนะ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่เจอร่องรอยของลมนะ ก็คือเมื่อกี้มันเลยตีห้ามาแล้วนะครับ มันก็เลยไม่เจอเนาะ โอเค ฟืบ กลับมาตีสองอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็คือห้ามไม่เลยตีห้านะครับ quest นี้ โอเค แล้วก็บินมาครับตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค กดนี่ดูครับ แหม ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ โอเค ชูบิน ปึ๊บ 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 อีกจุดหนึ่งนะครับ จะอยู่บนหอคอยตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ปีนขึ้นไปนะ อึบ อึบ ชุบ เหนื่อยก็พักก่อนนะฮะ พักก่อน ปึ๊บ โอเคฮะ โอเค เรียบร้อยนะครับ นี่เห็นไหม เสียง มันจะมีเสียงแห่งมาดหมอกเข้ามา เปิด เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ปึ๊บ อ่า แล้วเราก็มากดตรงนี้นะครับ ใช่ไหมวะ สะสมลม โอเค เรามาตรงกลางเลยนะ นะครับ อุ้ย นี่ฮะ มันก็จะมีบอสตัวนี้ออกมานะ เวล ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว โอเค นะครับ เราก็จัดการเนาะ บอสมันเวลเยอะนะครับ ทุกคนก็ระวังกันด้วยนะฮะ
やと
อู้ อื้อหือ มันตีโคตรแรงเลย
バーバみんなほっ
แนะนำให้ใช้ตัวละครตีไกลนะทุกคน
とと
โอเคครับทุกคน กว่าจะจัดการมันสำเร็จได้นะ โอเคฮะ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ พอเราจัดการบอสสำเร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ มันก็จะมี เอ่อ เป็นทางให้เรา เอ่อ เดิน
ミュージックスタート。
ขึ้นไปทางนี้นะครับ นี่ เอ่อ เราก็บินไปนะครับ ฟีบินสูงๆเลยนะฮะ ปึ๊บ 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 โอเค บินขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีกครับ สูง นี่ แล้วก็ตรงไปครับ ก็คือไอ้ตัวมอนเมื่อกี้เนี่ยมันยังไม่ตายดีนะครับ เราต้องไปฆ่ามันอีกรอบหนึ่งนะฮะ เราก็เลยบินมา ฮึบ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 โอเคครับถึงแล้วนะครับ นี่ หลายคนเคยมานะแถวนี้ โอ้ เกือบตาย
みんなバーバラ
นี่นะครับก็จะเป็นที่มีจุดเหมือนกันนะครับ
行くよ。
เป็นเข็มชี้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาจัดทีมแป๊บหนึ่งนะ คนทีมผมมันจัดการบอสลำบากมากเลยนะฮะ เดี๋ยวผมขอจัดการ อ่า จัดทีมแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับทุกคนผมมาแล้วพร้อมแล้วนะครับ ผมก็เลยไปเอาน้องเอมเบอร์มาครับ ในการยิงไกลเนาะ เพราะตัวบาบาร่าผมเนี่ย <laughs> ผมอาจจะจัดการบอสเมื่อกี้ได้นานจริงๆนะครับ ก็คุยตรงนี้นะฮะ คุยไปก่อนนะครับ โอเค พอคุยเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ เราก็เหมือนเดิมครับ ผมปรับเวลาเป็นตีสองถึงตีห้าเหมือนเดิมเลยนะครับ โอเค ตีสองเนาะ โอเคโอเคครับ เรียบร้อยเนาะ โอเคครับ พอเราปรับมาเป็นตีสองแล้วนะครับ แล้วก็ตัวหลักเหมือนเดิมนะฮะ นี่ครับผม เคลียร์เหมือนเดิมเลยนะครับ เราก็จะ อ่า คราวนี้มันจะมีมอนออกมาด้วยนะฮะ เราก็จัดการมอน อืม มอนมันเก่งมากแล้วทุกคน บอกเลยใครที่ทำ quest นี้เนี่ยต้องพอมีของนิดนึงนะฮะ ไม่งั้นนี่โดนมอนตบได้ง่ายๆเลยนะครับเนี่ย อืม โอเค เรียบร้อย เหมือนเดิมครับ แล้วก็ใช้ อ่า ตัวนี้นะ แล้วก็ดูปุ๊บ โอเค มอนมันก็จะบอกมาเหมือนเดิมนะครับ เวลสามสิบแปด ฆ่ามอน ฆ่ามอนไปนะครับ อืม ระเบิดหน่อยเร็ว อืม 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 โอเค น่าจะหมดแล้วนะครับ เหลืออีกอันหนึ่ง โอเค ตรงนี้นะครับ จัดการมอน ทิ้งไปครับ อืม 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 ดิงไม่เข้าอ่ะธาตุไฟ อืม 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 แนะนำให้เอาใช้ธาตุไฟฟ้านะ เพราะแบบไฟฟ้านี่ตีแรงมากๆจริงๆนะครับ ใครที่มีลิซ่าก็ใครที่ปั้นลิซ่าไว้โหดๆเนี่ย ผมบอกเลยว่า quest นี้ก็เล่นสบายฮะ เออ โอเค อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งนะครับ อืม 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 อีมอนมันแพ้ธาตุน้ำกับไฟฟ้านะครับ เออ เออ โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อันใหญ่เหมือนเดิมฮะ เราก็ใช้ตัวน้องพุ่ง แล้วมันก็จะโผล่มาอีกรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็จัดการมันเลยฮะ
百発百中。
อืม โอ้ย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  ขอเคลียร์ลูกน้องก่อนนะ เออ บอสค่อยจัดการ โอ้ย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 อืม โอ้ยโอ้ย
バーバラ、行くよ。
โดนขัง โดนขัง โอ้โห
よっと、
แป๊บนึง แป๊บนึง ตอนนี้ต้องใช้ของช่วยแล้วนะฮะ กินนะครับ กินอาหารเพิ่มเลือด โอเค จังหวะนี้ต้องเพิ่มเลือดก่อน ฉันไม่ไหวแล้วนะแฮบ เออ ขอเคลียร์ลูกน้องมันก่อนนะ ลูกน้องมันเยอะ โอ้ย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  อือหือ ไอ้สลามเวนเอ้ย
みんなを守るから。
เอ้ย เฮ้ย อืม หลบ อืม โอเค หมดยังวะ ยังเหลือลูกน้องมาอีกตัวสอง โอ้ย อืม โอ้ จะตาย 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 เติมด้วยครับ เติมด้วยฮะ เออ อีกตัวหนึ่ง เออ โอ้ย
ミュージック。
ฮิว มาเหลือมึงละ มึง เออ
ついてこってた試合を。
เหลือมึงแล้วครับ บอส อืม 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 อึ๊บ หลบ
ついてこれる。
ขอตีฮิวก่อนนะฮะ ยิง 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 ยิง
百発百中。
หมุนมาศพ ผมไม่ได้ปั้นลิซ่าไว้อะทุกคน ถ้าปั้นลิซ่าไว้มันจะแรงกว่านี้นะฮะ อืม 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 โอเวอร์โหลด อืม
ミュージック。
ยิง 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 อืม เฮ้ย
ビュー
หลบไป ยิง อืม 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 มีมอนมา มอนมา มอนมาจากไหนไม่รู้ โอ้ย โอ้ย
頼んだわよ。
เคลียร์มอนฮะ
ミュージック。
ฮิว อืม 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 โอ้ พายุหมุน อะไรไม่รู้เต็มไปหมด ให้ตายเถอะ อืม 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 จะตาย จะตาย จะตาย
風と共に去れ。百発百中。
อืมยิง
ついて。
ยิง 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 อืม อืม
うさぎ伯爵。
โอ้ย โอ้โห เกือบตาย ยิงไม่โดน หลบ สตอมเวลสี่สิบนะทุกคน มันไม่ได้เวลน้อยมาก โอเค
頼んだわよ。
โอ้ไม่ทัน เปลี่ยนตัวไม่ทัน โอ้ เปลี่ยนตัวไปแล้ว อืม ยิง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  มันหมุนนะ มันหมุน หลบครับ หลบ จังหวะนี้ ท่านี้แรงมากเลยทุกคน อืม อืม
ついてこれるかな？
แน่จริงมาลงมา
ミュージック。
อืม ตบ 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 ยิง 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 แม่งมีตัวเสือกไปอีกนะทุกคน อือหือ
ついてこれ。うさぎ伯爵。
โอ้ยบาบาร่ายังหิวไม่ได้ หิวก่อน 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 จังหวะนี้กินก่อน กินก่อน โอเค มึงลงมาเลย มึงลงไปเล่นกับเพื่อนข้างล่างนะ อืม เออ เออ เดี๋ยว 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 ลงมา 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 อืม หลบ หลบ โอเค อันติมาครับ มันมีตัวนี้นะฮะ มันมีตัวเสือกนี่ไง มันมีตัวเสือก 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 เอ้ย จะตาย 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 จะตายให้ได้ ให้ได้ จึบ จึบ โอ้ย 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 เออ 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 มันมีตัวเสือก เออ เฮ้ย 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 หลบ หลบ เออ ยิง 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 ยิง
ミュージック。
เออ จะตาย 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 เออ ติดโอเวอร์โหลด อ๋อ ตายจนได้หนึ่ง ชุบ ชุบมาก่อน
うさぎ伯爵出撃。
ยิง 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 น้อง น้องระเบิด น้องระเบิดหน่อย น้องระเบิด อืม นั่นแหละ อืม อืม overload heal
元気出してよ。
ปึ๊บ ยิง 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 เอ้ยหลบ เอาตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ก่อน
消えるんだ。
อันติไป ยิง ยิง ยิงโอเค
いや、試合をしよう。
มันอยู่ไหน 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 โอ้ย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  โอ้ มันลงตรงนี้เลย ยิง ulti ไปฮะ
もう逃げ道はないよ。
อืม ชาร์จ ulti อืม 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 มันถึกขึ้นไปเนี่ย เอ้ย โอ้ย ตายเลย ชิบหาย
けだよ。
โอ้ แล้ว cooldown ห้าสิบวิครับ เอ่อ บาบาร่าฮิว
ミュージック。
กิน กิน กินก่อน จังหวะนี้ กินก่อน cooldown ตี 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 ลงมาซับ เออ ฟัน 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 เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะทุกคน โอเคฮะ ในสุดก็ผ่านไปจนได้นะครับ <laughs> กับ quest นี้มันยากเย็นจริงนะครับ ก็พอจบ quest แล้วก็มาคุยกับคนนี้เลยนะครับ เฮนรี่ ฮอน ปึ๊บ โอเค นะครับ พอ ใครที่อยากรู้เรื่องราวก็อ่าน บทสนทนาได้นะครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับ quest ของเกาะร้างนั่นเองนะครับ พูดได้คำเดียวว่าเหนื่อยมากๆนะครับ quest นี้เอาซะผมแบบ แทบไม่รอดนะฮะ จังหวะเนี้ย โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ย ขอตัวลาไปก่อนดีกว่าทุกคน ตอนนี้เหนื่อยมากจริงนะครับ กับ เกมกินชัย Genshin Impact นั่นเองนะครับ ก็สำหรับ part นี้เนี่ย ใครที่ไม่รู้ว่า quest เกาะร้างทำยังไง ก็ทำให้ทุกคนได้ดูนะครับผม ก็ถือว่าเป็นไกด์แล้วกันนะครับ ก็สำหรับใครที่จะมาพิชิต quest นี้เนี่ย ก็ขอแนะนำว่าขอให้ตัวละครเลเวลประมาณ สามสิบ นะครับ หรือ ยี่สิบ เนี่ย บวกๆนะครับผม ไม่งั้นเนี่ยไม่ไหวจริงๆนะครับ แล้วก็เน้นตัวละครตีไกลนะครับ เพราะตัวละคร อ่า บอสเนี่ยมันเป็นบอส อ่า ธาตุลมนะครับ ที่บินอยู่กลางอากาศ ก็เน้นตัวละครตีไกลนะ ก็สำหรับ part นี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับ ตอนนี้เหนื่อยมากๆนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยผ่าน quest นี้กัน อ่า ก็แล้วกันนะครับ ผมก็สำหรับ part วันนี้เนี่ยขอลาและนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับ ผมก็
きっとみんなまだ
ไปแล้วนะครับ คนเจอกัน part นะครับ บ๊ายบายครับ